อ่ะสวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับมาตามพอลลี่ต่อนะครับ ถ้าเขาเสียงกระซิบพอลลี่มักเลยต่องวดนะ
ไอ้คำนวณนั้นให้ไปแต่คนบ่หยังคนว่าบ่เข้าคนเลยบ่อยากสนใจทิ่มไปซึ่งที่จริงแล้วให้เรียกคำนวณไปบางหนึ่งมันเป็นใน
อืม
หกสามศูนย์
อืม
มันออกศูนย์หกสาม
อืม มันบอกมันบอกตัวเดียววะ
นี่ มันออกศูนย์หกสาม
ของ สามตัวหน้าวะสามตัว
สามตัวหน้าแต่ว่าเลขกระซิบมันไปเฉียดไอ้
อ๋อ
ไอ้นั่นเลขไอ้สามตัวท้าย
อืม
บ่แม่นเลขกระซิบรัฐบาลไทย
แต่ว่างวดนี้ฝันต่องวดเหรอเด้หมอรวย
เออเออ ครับ
ฝันต่องวดนี่ฝันว่าเขาเอาสองของมาส่งหน้าบ้านนี่ล่ะเป็นรถหกล้อ รถหกล้อใส่บรรทุกมาเต็มคันอยู่มาสวดรถเลยเป็นกล่องผลไม้
อืม
กล่องผลไม้มาจากไอ้เวียดนาม กล่องผลไม้มาจากเวียดนาม ว่ากล่องหนึ่งมันบ่แพงหรอกมันมาแต่ไกลซื้อแต่บ่แพงหรอกมันเอาลงหลายๆรถ กล่องหนึ่งนี่ หนึ่งร้อยสิบสี่บาท
อืม
กล่องกล่องแต่ละกล่องนี่หนึ่งร้อยสิบสี่บาท
เป็นของหนึ่งร้อยสิบสี่บาท
เนี่ยบัดขนลงมาขนลงมาแล้วบัด บัดเปิดเบิ่งแล้วจังได๋ว่าเน่าสี่สิบสี่กล่องวะนี่
อืม
มันสาด
โอ้ยคันแม่นคันแม่นงวดผ่านวันนี้มันได้การเลย
เออ
เออ
มัน โอ้ยมันมันย้อนหลังน้อยเดียวเนาะ
มันย้อนหลังน้อยเดียวแหมมันเสียดายอยู่
เออ อันนี้เฮา ถ้าเข้าเลขพอลี่ฝัน ฝันต้องงวดทั้งเวียดนามทั้งอย่างแน่เนี่ยมันอยากออกเพื่อนบ้านเนี่ย
แม่นออกเพื่อนบ้าน ออกแล้วก็ออกเบิดพร้อมนี่
อืม
คันมีคำว่า
ผู้สิว่า
เงินมา
อ๋อแล้วก็วนดู
ออกแล้ววนอยู่นั่นน่ะวนออกเป็นเหมือนสุตัวพุ่นแหม
สังเกตว่าฟีฟอรี่ฟันวันหนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะ
อืม
รัฐบาลไทยเห็นวะ
แม่นแม่น
มันออกเพื่อนบ้านมันรู้สึกว่าจะเป็น
มันออกที่แรกคือ
ศูนย์เจ็ดวะหรือเจ็ดศูนย์นี่ล่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ล่ะแล้วก็มาออกไอ้สิบเจ็ด
เออ เออ โอ้อันนี้เป็น รถเวียดนามเนาะพ่อเนาะ
เป็นรถผลไม้มาจากเวียดนาม
อืม
เป็นรถหกล้อ
คือเขา ราคาอะไรก็ว่า
ราคากล่องหนึ่งนี่กล่องละหนึ่งร้อยสิบสี่บาท
หนึ่งร้อยสิบสี่ มีกล้องเสีย
กล่องไอ้ที่แบบเปิดออกมาแล้วมันมาเดินทางไกลมันเน่าสี่สิบสี่กล่อง
อ่าให้มันเน่ามันเสียเราศูนย์ใส่ก็ได้เลยตัวนี้
เน่า อ่า เน่าสี่สิบสี่กล่อง
เออ
เสียดายเนาะมันคือบ่แม่นมันฝันว่าบางหนึ่งนั่น
เออ
เสียดายเสียดาย
อันอันนี้ผลไม้เวียดนามเนาะ
แม่นแม่น
ผลไม้เวียดนามเด้อพี่น้องเอานะครับเวียดนามเอาดีๆเด้อนะครับ เอาดีๆเด้อนะพี่น้องนะครับ
เสียดายอยู่เด้บางหนึ่งมัน
อืม
มันมาออกไอ้
เอาพอลี่ให้เล่นตัวใดเอาว่าไง ให้เพื่อนบ้านเฮาวันจันทร์เนี่ย
โอ้ย
ให้วงเนี่ยมักตัวใด
เพื่อนเพื่อนบ้านมันซ้ำเข้าจิตเวชแล้วเด้มันอยากออกเลขบ่คือเฮาปานใดมักหนึ่งหนึ่ง
เออ หนึ่งหนึ่งเนาะ
เออมักหนึ่งหนึ่ง
อืม ตีตัดเนี่ยเอาเป็นหนึ่งหนึ่งเนาะเนาะ
ครับ
หนึ่งสี่
แม่นแม่น
สี่สี่บ่จะพอเอาในดอกเนาะ
เออเอาบ่เอาก็เพ้อเว้ออยู่ตัวเพิ่นสิเห็นอยู่ดอกติ
เออเนาะ เพิ่งเอาเด้อพี่น้องนะครับ แต่เก่าเพื่อนบ้านก็มักเอาไทยไปออกเด้ ซีซีอย่าถิ่มเด็ดขาดเอาเจ็ด
เออ ว่า เสียดายอยู่คือมาฝันนั่น หลังเลขออกแล้วนี่นะตัวมันออกนี่แหม
อื ม เพื่อนบ้านเด้อนะครับ เอาให้เล่นเพื่อนบ้านเนาะพอเนาะวันจันทร์นี่เนาะ
ครับครับครับ
วันจันทร์ที่
มื้อนี้ก็สิเล่นเพื่อนบ้านคือกันเด้
เออตัวนี้ผมก็ไปเล่นเพื่อนบ้านเนี่ยตัวพ่อว่านะ วันที่จันทร์ที่เอาวันจันทร์ที่สี่เนาะ
แม่นแม่น
สี่ สี่เด้อพี่น้องสี่พ่อย่อเด้อนะครับ
เป็นของลาวเนาะ
ของเราของเรา
เออ
ในเพื่อนบ้านเขาไปเที่ยวเพื่อนบ้านนะครับ อืม ตามนี้เด้อนะครับ ให้ผู้ใดเป็นแฟนคลับ พอลี่นะครับสิสังเกตว่า ให้พอลี่ฝันเกี่ยวกับ คนประเทศอื่น อย่างเวียดนามอินเดียอย่างพวกจีนเห็นว่า
บ่บ่ต้องว่าประเทศอื่นหรอก ฝันต่องวด
เออต้องงวดบ่
ต่องวดมันมักเป็นจังซี่มันมักไปออกเพื่อนบ้าน
อืม เออว่ามันมักมีเกี่ยวอยู่เนี่ยกับประเทศนั้นประเทศนี้ใช่ไหม
เออแม่นแม่น
ตามสังเกตมาทุกครั้งนะ
แต่ส่วนมากมันสิไปเกี่ยวจังซั่นน่ะ
อืมว่าก็ว่าเมื่อก่อนก็ว่าเวียยังก็เวียดนามกันแม่นบ่
เออแม่น
เออรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยไทยจับอันคนนั้น
แต่ว่ามาจับแต่มาจับคนลาว
คนไอ้เมียนมา
เออเมียนมาเห็นบ่
อ่า
มันวนอยู่กับเพื่อนบ้านนำเนี่ย
เออ
ลักษณะเขาเตือนเขาบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านนะ แต่ว่ากับต้องงวดเนาะ
ครับ
กับกับแบบว่าฝันต้องงวดเลยจังซี่มักออกเพื่อนบ้าน
แม่นแม่นต่องวดนี่มักออกเพื่อนบ้านก่อน
อืมนะครับก็เลยเอามาพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเด้อนะครับเพื่อนบ้าน วันจันทร์ ให้จำว่าพี่น้องเป็นวันที่สี่เนาะพอเนาะ
ครับครับ
สี่พยหกเจ็ดเด้อนะครับ ขอเรียกว่ามักหนึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัดได้แล้วก็คือสิบสี่กับสี่สี่สำเนียงละพี่น้องนะครับ เหรียญสามคู่ในรถนะครับมีสิทธิ์ใดนะครับเนาะ
เว้าเรื่องเรียนนี่ห่วย เสียวตั้งแต่มื้อแลงนี่ไปฮอดว่ามื้ออื่นนี่
<laughs> เออโอ้อาจจะไปเที่ยวฮานอยเที่ยว
เออหามันแม่น
เออลาวตรงอื่นก็ได้เจ้
มันเสียดายเหลียวเห็นแล้วนี่แหม
อืมหาไปเที่ยวลาวสามัคคีก็ได้
อืม
หาคนทางลาวเขาฮักกันสิเนาะ
แม่นแม่น
สามัคคีกันก็เป็นไปได้กันนะครับ มันก็บ่มีไปฮู้วันสิออกตัวใดเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ก็มาแบ่งปันนะครับ
ห่วยว่าฝนฝันคักอยู่เดะ
อืม
ขนลงกองอีเลียหน้าบ้านนี่แหล้ว
อืม
ขนลงกองลงกองลงกองลงห้วยเปิดเบิ่งแหน่เป็นหยังห่ามันเสียห่ามันน่ะมันแตกเสียหายหมดแล้วเด้ในกล่องอยู่นั่นเขาเลยเปิดให้เบิ่งโอ้เน่าอีหลีตัวนี้คุณพ่อนี่ว่า
อืม
เน่าเอาซุมเน่านี่เอาออกไว้ต่างหากพู้นนับเบิ่งแล้วได้สี่สิบสี่กล่องโอ้ยก็เป็นฝันว่าเบิ่งหนึ่งมันได้การ
เนาะเอาศูนย์ใส่แล้วมันเน่าเนาะ
แม่น
อืมเน่าสี่สี่กล่องสิลบบ่บ่ว่าต้องเอาปานนั้นหรอกเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
หรือลบเบิ่งวะ
บ่บ่บ่
มันสิหลายเด้
บ่ต้องไปนั่นมันดอก
เอาตามจำนวนไว้เลยเนาะ
ตามจำนวนตามมันนี่ล่ะ
อืม
แต่เว้าเรื่องกระซิบมาแล้วเดะ
เออ
มาคือกันเดะ
เออกระซิบมาเด้อเฮ้ยกระซิบเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกคลิปหนึงพอเดี๋ยว
อยากได้บ่ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปเพื่อนบ้านนี่ก่อนเราต้องถ่ายอีกจักคลิปหนึงเนาะ
อืม แม่นๆ
มันจังว่าปนกันไอ้คงว่า มีของเพื่อนบ้าน
เออ
กับกระซิบต่างหากซะเพราะมันมันเว้ามันสิจบแล้วคลิปแล้ว
ติอ๋อ
<laughs> มันสิจบแล้วแม่นเหลืออยู่อันน้อยเดียวเนี่ยก็สิพอนะเวลาแล้วนะ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยให้เอาลงในผู้ผู้เบิ่งที่แรกมันสิบ่เห็นน่ะนะ
แต่เว้าแล้วเสียดายอยู่เดะอันเลขอัน ที่มันไปออกไอ้สามแปดลาวนี่พากันโสกันอยู่ว่านี่เลขขันน้ำมนต์กับเลขพศอันของลูกชายมันไอ้ฝันว่าเขาไปไปเข้าพิธีกรรมนำเขาของคนประเทศอื่นแล้วก็
อืม เออ
มาหดเอาน้ำมาหดตัวมันมันว่าโอ้ยเหลียวเบิ่งหน้าเจ้าของเป็นสีทอง
น้ำทองคำ
เออน้ำน้ำตัวน้ำตัวเจ้าของกลายเป็นทองคำอะนะเป็นมนุษย์ทองคำเลยว่าคิดว่าคันบ่ออกตัวนี้ต้องแม่นออกเพื่อนบ้านก็เลยว่า
หลวงพ่อพอลี่ถืออยู่
เออ
ถือเป็นบ้านเดียว
ถือ ถืออยู่ครับถืออยู่
สามแปด
แม่น
เป็นพ่อสอเกิดลูกไส้เนาะ
สิซื้อจักร้อยหนึ่งแต่ว่าลูกมันจม
<laughs> รู้จบเขาบ่มีเงิน
ป๊าดนี่เล่นหยังคักแน่แน่นี่เล่นอิหยังเลข
อืม
หรือว่านั่นนี่ตั้งใจเล่นหยังคักไปมันจมดูก็เลยบ่มันบ่ค่อยมักเล่นเลข
อืม เออพอพาซื้อดี
อืม
<laughs>
ก็เลยอ้ามึงซื้อให้กูจักยี่สิบบาทซะซั่นดอกเลยถูกยี่สิบบาท
ก็เลยถือได้ เลยถือยี่สิบบาท
แม่น
อ๋อเอาอายุของลูกไส้เนาะ
แม่น
อืมนะครับ
ของลูกชายแต่มันมาตรงของเจ้าของนำ
อืมอืม
ความหมาย
ครับ
เนี่ย
ตรงกับสูตรสูตรคำนวณพอเลย
แม่น
อืม
ก็เลยเอา
เอาสำหรับพี่น้องเด้อนะครับ เอาก็สรุปนะครับ ว่าฝันแรกฝันต้องวดของพอลี่เนาะตัวนี้อาจจะเป็นรัฐบาลไทยได้คือกัน
ครับครับ
ก็สิเขียนสิบหกเด้อพี่น้องนะครับ ก็จะเขียนสิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดบางที่คลิปแรกพอลี่ก็ไปออกเพิ่นออกรัฐบาลไทยคือกัน
ครับครับ
ก็คือหนึ่งหนึ่งสี่นะครับ เป็นผลไม้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
สรุปว่ามีรถผลไม้จากเวียดนาม มาส่งให้พอลี่อยู่หน้าบ้าน
แม่นรถหกล้อล่ะขนมา
อืม
จนว่าเต็มสวนคันรถพู้นน่ะ
ครับ ก็เริ่มมาเช็คว่ามีของดีของเสียงใด
แม่น
มาทั้งหมดจำนวนหนึ่งร้อยสิบสี่กล่อง
ครับ
มาเช็คแล้วมีของผลไม้เสียสี่สี่กล่อง
สี่สิบสี่กล่อง
อืมพอเรียกว่าเอามาล่องเล่นเพื่อนบ้านก่อน
แม่น
ในวันจันทร์นะครับ วันที่สี่พยหกเจ็ด เพิ่นเลยให้หนึ่งหนึ่งสิบสี่กับสี่สี่เด้อนะครับ ตัวคนมักอีหลีมักหนึ่งหนึ่งนะครับเด้อนะครับลองเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถเอาไปซื้อรัฐบาลไทยเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับแม่น
อ้าวขอบคุณหลายๆพอลี่นะครับที่แบ่งปันในด้างดีๆพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอ้าวโชคๆมันๆกันเด้อนะครับ เดี๋ยวกระซิบเฮาอีกคลิปหนึงพอเนาะ
ครับครับ
อ่าเพราะว่ามันมันเวลาเกินมาหลายแล้วอ้าวขอบคุณพอลี่หลายครับแบ่งปันในทางพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ